สวัสดีค่ะ ย่าตาจากช่อง Boonta thasa thasa นะคะ วันนี้ไปอัปเดตต้นไม้ที่ย่าปลูกไว้หลายๆต้นเอามาให้ดูนะคะอ่าอันนี้เป็นเศรษฐีก้านทองที่ให้ดูวันนั้นก็เลยถอนเอามาเลี้ยงใส่กระถางไว้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นทุเรียนนะคะกำลังจะแตกยอดที่รดน้ำหัวหมักน้ำหัวปลาแล้วก็ใส่ปุ๋ยคอกลงไปนะคะ นี่ต้นที่สองใบที่เขาแตกคราวก่อนนะกำลังจะโต แต่รู้สึกว่าจะโตช้านะคะ อันนี้เป็นต้นที่สามนี่ต้นนี้ปลูกหลังเพื่อนหนึ่งเดือนนะคะนี่ย่าก็เอามาให้ชมกันนะ ส่วนตัวนี้นะคะก็จะเป็นดาวเรืองที่เด็ดยอดชำกำลังจะติดดอกแล้วนะคะนี่เขาติดแล้วนะก็ชำได้ สามสี่ ถุงเหมือนกันนะคะ ส่วนหอมแขกอันนี้ปลูกทีหลังที่ย่าปาดหัวเขาแล้วเอามาปลูกใส่กระถางไว้ก็กำลังงอกงามดีนะคะนะ ส่วนเศรษฐีก้านทองก็ติดกันแทบทุกต้นเลยนะคะ ไม่ถึงอาทิตย์นะคะนี่ พอเสียบลงไปยังไงก็ขึ้นปลูกง่ายนะคะนี่ปลูกง่ายมากเลยย่าจะมาเลี้ยงใส่กระถางไว้ แล้วค่อยไปหากระถางใหม่มาเปลี่ยนนะคะนี่ย่าว่าต้นเขาสวยดีนะทำเป็นแปลงก็คงจะสวยนะคะ อันนี้เป็นพุทธพิชยานะคะที่ย่าตอนมาสองกิ่งนะคะนี่เอามาลงกระถางไว้ตอนนานแล้วไม่ได้ตัดมาลงสักทีนะคะเพิ่งจะเอามาลงเนี่ยนะคะเนี่ย ส่วนข้างล่างบริเวณนี้ผักหวานส่วนนี้ย่าไม่เคยเอาให้ดูนะคะจะอยู่ใต้ต้นน้อยหน่านะคะเนี่ย จะมีอยู่ประมาณสี่หลุมนะคะเนี่ย แล้วก็ข้างๆกันก็จะมีต้นมะดันนะคะแล้วก็ใกล้ๆกันก็จะมีทุเรียนอีกเนี่ยอันนี้ย่าปลูกไว้นะ ก็รดน้ำบ้างไม่รดน้ำบ้างนะคะเพราะว่าอยู่ไกลเพื่อนสักหน่อยนึงนะคะสำหรับผักหวานชุดนี้นะคะเนี่ย บริเวณใกล้กันนี่ย่าก็มาขุดแปลงไว้นะคะแปลงย่าก็ขุดง่ายๆนะติดขอบถนนไปเลยนะส่วนนี้เป็นแปลงนะส่วนตัวนี้ทำเป็นหลุมนะจะไปเอาบรอกโคลีหรืออาจจะไปกระหล่ำปลีมาปลูกนะจะทำเป็นหลุมเลยไม่ต้องทำเป็นแปลงส่วนแปลงคิดว่าจะไปเอาหอมแดงมาปลูกนะคะเราไปดูตอนบนนะคะที่ย่าทำเป็นขั้นบันไดไว้นะคะเนี่ยบนสุดก็จะเป็นกุยช่ายที่ปาดออกไปแล้วแล้วเขาก็แตกขึ้นมาใหม่นะคะขั้นที่สองก็จะเป็นหอมเหลืองที่ย่าปลูกแล้วอัปเดตให้ดูนะคะตอนนี้เข้าโตแล้วนะคะนี่เป็นหอมเหลืองนะคะ ส่วนตัวนี้กุ้ยช่ายเอามาให้ดูตรงโคนเพราะว่าจะตัดนะคะตัดติดโคนเลยให้เขาแตกขึ้นมาใหม่นะสำหรับกุ้ยช่ายนี่ตัดไปทั้งต้นเลยนะคะ ส่วนหอมเหลืองรู้สึกว่าเขาจะเลื้อยๆหน่อยนึงนะคะเพราะว่าเขาเป็นร่มนะคะเขาค่อนข้างจะร่มสักหน่อยนึงนะตรงนี้ เนี่ยรอดูอีกสักระยะหนึ่งก่อนนะคะว่าเขาจะหายเลื้อยไหมถ้าแดดส่องก็ไม่เลื้อยนะคะสำหรับหอมนี่แต่ถ้าร่มเมื่อไหร่ก็จะเลื้อยทันทีเลยนะอันนี้จับภาพเป็นขั้นบันไดมาให้ชมกันนะคะ ส่วนขั้นที่สามนะคะขั้นที่สามย่าหว่านผักกาดกวางตุ้งฮ่องเต้เอาไว้นะคะเนี่ย จะเอามาโรยห่างๆนะจะไม่ถอนคือจะให้เขาโตอยู่ที่นี่แล้วก็จะถอนไปกินเลยนะคะเนี่ยกำลังจะแตกนี่กำลังแตกต้นขึ้นมานะย่าก็โรยไปไม่กี่วันนี้เองนะคะเนี่ยสำหรับผักกวางตุ้งฮ่องเต้นะ ส่วนตัวนี้จะเป็นชวนชมนะย่ายกโคนขึ้นมาแล้วก็ตัดแต่งกิ่งนะคะเยอะนะคะชวนชมย่าไม่ได้ดูแลมาหลายปีแล้วนะคะเนี่ย ต้นนี้ก็ถอนเอามาทิ้งไว้สองวันแล้วเนี่ยยังไม่ได้ปลูกนะคะกำลังตัดรากฝอยเขาออกอยู่นะแล้วย่าจะอัปเดตให้ดูนะ ส่วนต้นนี้นะตัดเรียบร้อยแล้วนะคะยกโคนขึ้นมาก็เพิ่งจะปลูกย่าไม่ปลูก ยุ่งยากนะคะทำง่ายๆตายก็ทิ้งนะคะเนี่ยส่วนตัวนี้ก็มีทั้งต้นเก่าต้นใหม่นะคะ ชวนชมของย่านี่บางต้นอายุเกือบจะยี่สิบปีนะคะอย่างต่ำๆก็สิบห้าปีนี่อย่างพวกนี้นี่นะคะไม่ได้ตัดแต่งอะไรเลยติดกระถางไว้ดินก็ไม่ได้เปลี่ยนนะคะเขาก็เลยไม่ค่อยจะโตสักเท่าไหร่เนี่ย รดน้ำไปเรื่อยนะคะบางครั้งก็เป็นเดือนค่อยรดน้ำนะคะสำหรับชวนชมนี่นะ ย่าก็ขอขอบคุณทุกแรงใจนะคะที่มอบให้กับย่านะย่าก็มีกำลังใจที่จะทำคลิปต่อไปนะคะ ก็จะพยายามพัฒนานะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ